ไม่เพียงเท่านี้นะคะ เราไปดูอีกหนึ่งอุตสาหกรรมที่ได้รับผลกระทบกันบ้างนะคะ
อืมค่ะ
ต้องยอมรับเลยว่าณปัจจุบันยานยนต์ทั่วโลกนะคะกำลังได้รับผลกระทบจากกรณีที่ชิปขาดแคลนละค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ หลายๆประเทศที่มีอุตสาหกรรมยานยนต์เป็นตัวที่ผลักดันเศรษฐกิจ อย่างเกาหลีใต้ก็ต้องหามาตรการเข้ามาช่วยแก้ไขในเรื่องนี้ ล่าสุดนะคะ ถึงแม้ว่าจะต้องเผชิญกับภาวะโควิด สิบเก้า แต่ก็ตัดสินใจที่จะลดจำนวนวันกักตัวให้กับเจ้าหน้าที่ หรือว่าผู้ที่ทำงานในแวดวงของยานยนต์นะคะ โดยระบุบอกว่าใครที่ทำงานในหน่วยงานนี้ไม่ต้องถูกกักตัวค่ะ โดยรัฐบาลเกาหลีใต้ประกาศในวันนี้ว่าผู้ที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการจัดหาชิปที่ใช้ในการผลิตรถยนต์ จะได้รับการยกเว้นการกักตัวตามมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งทางรัฐบาลจะเร่งดำเนินการฉีดวัคซีนให้กับผู้ทำงานในด้านดังกล่าวอย่างเร่งด่วน ตั้งแต่เดือนเมษายนนี้เป็นต้นไปนะคะ โดยชาวเกาหลีใต้และชาวต่างชาติที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการนำเข้าหรือว่าผลิตชิป จะไม่จำเป็นต้องกักตัวเป็นเวลา สิบสี่ วัน หลังจากเดินทางกลับมาจากต่างประเทศ เพื่อแก้ไขปัญหาขาดแคลนต่อผลกระทบจากชิปขาดแคลนทั่วโลกนะคะ โดยยานยนต์จำนวนมากไม่ว่าจะเป็น Volkswagen หรือว่า General Motors ต้องปรับลดกำลังการผลิต ส่วนทางด้านของรัฐบาลเยอรมนีหรือว่าสหรัฐก็เร่งแก้ปัญหานี้เช่นกัน ส่วนสถานการณ์ในเกาหลีใต้ยังถือว่าดีค่ะ เพราะว่าเมื่อเทียบกับคู่แข่งรายอื่นๆแล้วเนี่ยนะคะทางด้านของฮุนไดก็ยังผลิตได้อยู่นะคะ แล้วก็ระบุว่ากำลังเตรียมเพิ่มกำลังการผลิตชิปที่ไม่สามารถทำได้โดยง่าย เนื่องจากชิปที่ใช้ในการผลิตรถยนต์นั้นกว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นำเข้าจากต่างประเทศค่ะ
อืม หลายๆประเทศขาดแคลนชิปแต่ว่าอุตสาหกรรมยานยนต์เติบโตขึ้นเพราะว่ารองรับในส่วนของอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าด้วยนะคะ
อืม